กับข้าวงานพ่อไวพจน์ครับ อร่อย
ครับผม มันเข้ากันอยู่แล้วกินกับแกงส้มไงพี่น้องปลา กุ้งกรอบดีพี่เอาขอบคุณครับพี่ก่อนขอบคุณครับ
อร่อยจริง
รสชาติกำลังดีพี่
ปลานาเลยมั้ยเนี่ย
ได้ปลาหนาพี่เล็กๆไม่มีปลาเลี้ยงอยู่แล้วพวกเนี้ย พี่หนงนี่พี่หนงตัวเล็กๆนี่เปี้ยเลย
อ๋อมึงครับ
เล็กๆเลยโอ้โหไม่ต้องเกรงใจก้างเลย เคี้ยวทั้งตัวเลยพี่
ไม่กินได้ยังไง
ผมอิ่มนะรอเนี่ยเนี่ยโต๊ะเนี่ยตรงนี้เมื่อกี้ โอ้ถ้าเราไม่หาเงี้ยโน ไม่มีอะไรกินงานก็ไม่มีเล่น
อืม
โอ้เธออยู่ไหนวะไอ้วันจะถามหา โทรไปหลายเที่ยว
กุ้ง
ฮะ อืมเนี่ยพอดีมันนั่งเป็นเพื่อนนงกินข้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟน อยู่โคราช
อยู่ไหนอะ
โคราช
อืม
มาเพื่อนนงกินข้าวอยู่
อืม
ตะวันนั่งเล่นดัมมี่อยู่ มันชวนบอกมึงจะไปเล่นมั่งไหมกูบอกกูไม่เอากูไม่เล่น แก่งัด
แกงส้ม
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยเลยปุ๋ยไอ้ไอ้ปุ้ย มาวันที่ยี่สิบก็ปล่อย ปล่อยออกจากนั่นไง กันโควิด เออ นะ อันนี้นะ กินข้าวยัง เออ
กินข้าวครับ
บอกไอ้นั่นลายที่มาดูแล้วก็โฉนดมาด้วย เดี๋ยวจะให้เขาดูอาลีอ่ะ ที่ไร่มันที่จะขายอ่ะ โฉนดพร้อมไหมอะไรพร้อมไหม นะ เออ
เนี่ย ปลากรอบ
อร่อยไหมครับพี่โหน่ง
มากเลยครับครับ กินยังครับ
ครับผม
กินยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ครับได้ได้ได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ทานข้าวครับ